สวัสดีครับทุกท่านกลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ Yeah It Is และ CRYPTOCARS นะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้ CRYPTOCARS มีอัปเดตออกมาถี่มากเลยนะครับจนผมเองเนี่ยจะทำคลิปของเกมอื่นก็ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าทาง dev ของ CRYPTOCARS เขาขยันอัปเดตเหลือเกินนะครับและสำหรับในวันนี้นะครับก็เรียกว่ามีอัปเดตร้อนๆมาให้เราได้เซอร์ไพรส์กันอีกแล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตในครั้งนี้นะครับมีผลกระทบกับผู้เล่นหนักมากจริงๆนะครับซึ่งมองแล้วทาง dev เนี่ยก็อยากให้เกมอยู่ยาวๆนะครับแต่ว่าในมุมมองของผู้เล่นเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่ามีปรับอะไรกันไปบ้างนะครับและกระเทือนผู้เล่นอย่างเราแค่ไหนนะครับไปชมกันเลย สำหรับมาตรการแรกนะครับที่ออกมาใหม่นะครับจริงๆก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามาตรการนี้ออกมาเมื่อวันที่ 16 มกรานี้นะครับสำหรับในมาตรการแรกนะครับที่ออกมานะครับก็คือมาตรการเกี่ยวกับภาษีในการถอนนั่นเองนะครับโดยก่อนหน้านี้นะครับภาษีในการถอนเนี่ยไม่ว่าจะถอนเท่าไหร่นะครับคุณก็จะเสียภาษี 10% นะครับในกรณีที่คุณถอนตั้งแต่100เหรียญขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้าคุณถอนน้อยกว่า100เหรียญเนี่ยคุณก็ยังคงเสีย10เหรียญนะครับไม่ว่าคุณจะถอน90เหรียญ20เหรียญคุณก็ยังเสียภาษี10เหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ในตอนนี้นะครับมีการปรับใหม่นะครับโดยถ้าเกิดผู้เล่นนะครับถอนเหรียญตั้งแต่100ถึง300 CCAR นะครับคุณจะต้องเสีย tax หรือภาษีนะครับอยู่ที่ 15% เลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสูงกว่าเดิมถึง 5% นะครับเรียกว่าตอนนี้ใครที่จะถอนต่ำกว่า300 CCAR นะครับคุณจะต้องจ่ายภาษีอยู่ที่ 15% ในการถอนออกนะครับซึ่งถ้าคุณถอน100เหรียญนะครับคุณก็จะโดนไปแล้วนะครับ15เหรียญนะครับแต่ถ้าคุณถอนต่ำกว่า300เหรียญนะครับคุณก็จะโดนอยู่ที่ประมาณ44เหรียญประมาณนี้นะครับราวๆนี้ซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับถอน300โดน44เหรียญนะครับซึ่งถ้าคุณอยากจะถอนด้วยอัตราภาษีอยู่ที่ 10% นะครับคุณก็จะต้องถอนอยู่ที่300ถึง400เหรียญนะครับคุณถึงจะได้อัตราภาษีอยู่ที่ 10% เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณถอนมากกว่า400เหรียญนะครับคุณก็จะมีอัตราภาษีอยู่ที่ 3% นะครับน้อยลงไปเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับแต่ในส่วนนี้นะครับเขาก็ให้คุณสูงสุดนะครับอยู่ที่500เหรียญเท่านั้นนะครับนั่นหมายถึงว่าต่อไปนี้นะครับถ้าคุณจะถอนเหรียญเนี่ยคุณจะต้องถอนที่400ถึง500 CCAR นะครับถึงจะได้เรทภาษีที่น้อยที่สุดนะครับซึ่งก็คือ 3% นั่นเองนะครับซึ่งสมมุติว่าถ้าใครถอน350 CCAR นะครับคุณก็จะต้องจ่ายอยู่ที่35 CCAR นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดู Account ของผมนะครับ ตอนนี้ Account ของผมนะครับมีอยู่แค่200 CCAR นะครับถ้าผมจะถอน200 CCAR นะครับเดี๋ยวดูภาษีนะครับ นี่นะครับ ถ้าผมจะถอน 200 CCAR เนี่ย ผมจะเสีย 15% นะครับ แล้วผมจะโดนไปที่ 30 CCAR ทันทีนะครับ กลายเป็นว่าสำหรับรายย่อยนี่ลำบากนะครับเนี่ย โอ้โห เรียกว่าตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะถอนนะครับ ก็ควรจะต้องมี 400 CCAR ขึ้นไปนะครับ ถึงจะเสียภาษีน้อยสุดนะครับ 3% จากมาตรการนี้นะครับ เดาได้ว่าเขาต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยถือเหรียญไว้ยาวๆนั่นเองนะครับ เพราะอย่างรายย่อยนะครับ อย่างผมเป็นต้นนะครับ ปกติอาจจะถอนครั้งละ100 CCAR นะครับ แล้วก็ยอมจ่าย tax 10% นะครับ แต่หลังจากนี้นะครับ พอ tax มันขึ้นมา 15% เนี่ย ผมก็อาจจะต้องเก็บให้มันอยู่ถึง 300 ขึ้นไปนะครับ หรือถ้าผมอยากได้ tax ต่ำๆนะครับ ผมก็อาจจะต้องเก็บไปถึง 400 CCAR ขึ้นไปนะครับ ต้องบอกว่าในส่วนนี้นะครับ เขาจะเอา tax หรือภาษีเนี่ยมาล่อใจเรานะครับ โดยถ้าเกิดใครอยากจ่ายน้อยนะครับ ก็เก็บเหรียญไว้นานๆแล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับส่วนนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าคนที่มีรถจำนวนมากนะครับ ก็คงไม่มีปัญหากับในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาก็อาจจะถอนได้วันละ 400-500 CCAR อยู่แล้วนะครับ ก็เรียกว่าไม่มีผลกับคนรวยในเกมนั่นเองนะครับ เพราะเขาก็ถอนด้วยอัตราเหรียญที่เยอะมากต่อวันอยู่แล้วนะครับ แต่ในส่วนนี้จะกระทบกับผู้เล่นรายย่อยนั่นเองนะครับ ที่เวลาจะถอนเงินเนี่ยคุณก็จะต้องตัดสินใจเอานะครับ ว่าคุณจะจ่ายภาษีเยอะนะครับ หรือคุณจะจ่ายภาษีน้อยแต่คุณต้องถือเหรียญเอาไว้นานๆนะครับ ในส่วนนี้ก็คงจะต้องมาชั่งใจกันเอานะครับ สำหรับมาตรการที่2นะครับที่ออกมาใหม่ในตอนนี้นะครับ ก็คือการมิ้นหรือการซื้อรถใหม่ป้ายแดงจากการเปิดกล่องนะครับ ตอนนี้นะครับถูกเพิ่มจาก 5 กล่องนะครับไปเป็น 20 กล่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมาตรการนี้เนี่ยก็จะทำให้ทุกคนนะครับสามารถเปิดกล่องรถใหม่ป้ายแดงนะครับได้ถึง 20 คันเข้าไปเลยนะครับ แต่ก็เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับว่ารถที่คุณมีอยู่จะต้องไม่เกิน 20 คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดง หรือเป็นรถมือ 2 หรือเป็นรถเก่าเก็บของคุณนะครับ รวมกันจะต้องไม่เกิน 20 คันนั่นเองนะครับ ซึ่งมาตรการนี้นะครับก็น่าจะเป็นมาตรการที่ ทำให้เงินเข้าพูไปมากขึ้นนะครับ ซึ่งทาง dev ก็คงเห็นแล้วนะครับว่าจากตอนที่เพิ่มจาก 3 คันมาเป็น 5 คันเนี่ยน่าจะมีเงินเข้าพูมาเยอะขึ้นนะครับ เขาก็เลยขยายมาเป็น 20 คันซะเลยนะครับ ซึ่งแทนที่ผู้เล่นเนี่ยจะเอาเงินไปซื้อรถในเต็นท์นะครับ เอามาฟิวชั่นหรือเอามาวิ่งก็แล้วแต่นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าจะเอาเงินมาเปิดกล่องนะครับ เพื่อซื้อรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ซึ่งเงินพวกนี้นะครับ มันก็จะเติมกลับเข้าไปในพูนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นมาตรการที่จะดึงเงินกลับเข้าพูอีกมาตรการหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับ เรามาดูอีกหนึ่งมาตรการนะครับ มาตรการนี้นะครับก็เป็นในส่วนของทาง dev นะครับที่เขาได้บอกว่าเนี่ยเขาเอาเงิน 400 BNB นะครับซื้อเหรียญ CCAR CPAIR แล้วก็ CCAR นะครับกลับเข้ามานะครับ ก็ต้องเรียกว่าสำหรับงบ 400 BNB นะครับก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับ ยังไม่ใช่งบประมาณทั้งหมดที่จะเอามาซื้อเหรียญกลับเข้ามาในระบบนั่นเองนะครับ และในส่วนนี้นะครับทาง dev ก็ได้แปะลิงก์นะครับเพื่อให้คนเข้าไปดูนะครับว่า จำนวน 400 BNB เนี่ยได้เข้าไปซื้อในกระเป๋า address ไหนบ้างนะครับ และมี transaction ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองกดเข้าไปดูสักหนึ่ง address แล้วกันนะครับ นี่นะครับ ก็โอ้โห transaction เยอะมาก ก็ข้างล่างนะครับ ก็จะมีเงินเข้ามา 50 BNB นะครับ แล้วก็มีการPancake Swap ไปที่ address อื่นๆนะครับ ก็อันนี้รายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวคงไม่ไล่ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับ ก็เข้าไปดูตามลิงก์เหล่านี้ได้นะครับ แล้วก็มีการโปรยทิ้งท้ายไว้นะครับว่า Once again, we are always here by your side to overcome every difficulty นะครับ ก็คือบอกว่าเนี่ยเป็นอีกครั้งนะครับที่พวกเราเนี่ยจะยังเคียงข้างอยู่กับคุณนะครับ ในทุกเวลาไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนนะครับ โอ้โห ดูดีไหมล่ะ เอาละครับ ตอนนี้ผ่านไป 3 มาตรการแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมาตรการที่ 4 กันนะครับ มาตรการที่ 4 นี้บอกเลยว่ากระทบกระเทือนผู้เล่นอย่างแรงนะครับ มาตรการที่ 4 คืออะไร โอเค เรามาดูกันเลย มาตรการที่ 4 นะครับ ก็คือ NFT Age นะครับ หรืออายุของ NFT นะครับ ซึ่งคำว่า NFT ในเกมนี้เนี่ย ก็หมายถึงรถเครื่องบินปืนของพวกเรานั่นเองนะครับ มันเป็น NFT นะครับ ถึงแม้จะดูไม่ค่อยเป็น NFT เท่าไหร่ก็ตามนะ <laughs> แต่เขาก็ระบุว่าเนี่ยมันคือ NFT นะครับ ซึ่งจากมาตรการนี้นะครับ NFT Age เนี่ยก็คือจะเป็นคอนเซปต์สำหรับ Crypto City Metaverse ของเขานั่นเองนะครับ ซึ่ง Crypto City Metaverse ของเขาเนี่ยก็คือ CRYPTOCARS CryptoPlan แล้วก็ CryptoGuard นั่นเองนะครับ แล้วก็มีไทม์ไลน์นะครับแบ่งเป็น Layer 1 Layer 2 แล้วก็ Layer 3 นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือในส่วนของอนาคตในปี 2022 ในปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับมาตรการ NFT Age นะครับหรืออายุของรถเครื่องบินปืนนี้นะครับ ทาง Dev ก็ได้กล่าวว่าหลังจากที่ได้รับฟังนะครับ แล้วก็ได้รับ feedback จาก Community นะครับ พวกเขาตัดสินใจนะครับที่จะนำคอนเซปต์ของอายุของ NFT นะครับมาใช้นะครับในทั้ง 3 โปรเจกต์นั้นนะครับ นั่นก็คือ Crypto City Metaverse Ecosystem นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณควรที่จะดูtable ข้างล่างนะครับ ก็คือตารางข้างล่างนะครับ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันก็จะมีclear view นะครับ ซึ่งก็คือมีภาพที่ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับ Epic Concept นะครับ ว่ามันจะมีผลกระทบกับ Ecosystem ทั้งหมดโดยรวมอย่างไรนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีคำอธิบายนะครับว่าจะมีการเพิ่ม Reward สำหรับ New NFT นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับก็จะมีการอธิบายเพิ่มนะครับว่าจะมีการ increase reward for new NFT นั่นเองนะครับ หรือก็คือการเพิ่มรางวัลนะครับสำหรับพวกรถเรือปืนใหม่ๆ ไม่ใช่เรือนะ <laughs> เครื่องบิน จะมีการเพิ่มรางวัลสำหรับรถเครื่องบินปืนอ่ะโอเค พูดผิดพูดถูก <laughs> นะครับสำหรับที่เราเปิดใหม่ขึ้นมานะครับ โดยวิธีนี้นะครับก็จะทำให้เกิดการ reinvestment นะครับหรือมีการลงทุนใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นเก่านะครับ และก็จะมีการเพิ่มผู้เล่นใหม่เข้าไปด้วยนะครับ ก็คือเขากำลังจะบอกว่าการที่เขาจะปรับเพิ่มรางวัลสำหรับตัว ตัวรถเครื่องบินแล้วก็ปืนเนี่ยในกรณีที่มีการเปิดใหม่มาเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มการลงทุนสำหรับผู้เล่นเก่า แล้วก็ผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับในส่วนนี้ dev คาดคะเนไว้อย่างนี้นะครับและในข้อต่อมานะครับก็คือข้อที่สะเทือนใจผู้เล่นเก่ามากที่สุดนะครับเพราะจะมีการ nerf ONFT นะครับนั่นก็หมายถึงว่ารถเครื่องบินปืนเก่านะครับจะถูก nerf ลงมานั่นเองนะครับโดยผู้เล่นเก่านะครับที่มี ONFT นะครับก็คือบรรดารถเครื่องบินปืนเก่านั่นเองนะครับจะมีการเทรดเข้าไปที่ Marketplace นะครับหรือมีการเทรดเข้าไปในเต็นท์นะครับก็คือจะมีการไหลเวียนในส่วนของPool Reward นั่นเองนะครับก็คือทาง dev เขามองว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา nerf พวกรถเก่าๆนะครับเครื่องบินเก่าๆเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้เล่นเก่าเนี่ยไม่เก็บรถไม่เก็บเครื่องบินเอาไว้นะครับแล้วก็เอาไปขายในเต็นท์ตลาดมือสองนั่นเองนะครับแล้วเงินในส่วนนี้นะครับจากการขายอะไรเนี่ยมันก็จะมีค่า fee ค่าธรรมเนียมนะครับหมุนเข้าไปในส่วนของ reward pool นะครับแล้วก็บางท่านก็จะเอาไปมิ้นหรือไปเปิดรถป้ายแดงในกล่องนั่นเองนะครับคือดีกับเกมครับแต่ว่าไม่ดีกับผู้เล่นเก่าแน่นอนครับสภาพนี้ ข้อต่อมานะครับ NFT Age will be concept that encourage fusion usage to reduce the amount of NFT in circulation นะครับ ซึ่งในข้อนี้นะครับก็จะหมายถึงว่าการที่มันมีNFT age นะครับหรืออายุของรถของเครื่องบินนะครับ มันจะทำให้เกิดการฟิวชั่นนะครับเพื่อลดจำนวนของ NFT นะครับหรือในที่นี้ก็คือหมายถึงรถเครื่องบินนั่นเองนะครับ ซึ่งจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับทาง dev ก็บอกว่าสำหรับในส่วนนี้นะครับ CRYPTOCARS เนี่ยก็ถือว่ามีspecial offer นะครับสำหรับการ owner นะครับ เพราะ NFT gun นะครับก็คือปืนในเกมนะครับ จะยังมีการรีเซ็ตอายุเป็น0 day นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนที่เล่น CRYPTOCARS นะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดู table หรือตารางที่ทาง dev บอกว่าเนี่ยให้มาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้เคลียร์วิวนะครับ ก็คือจะได้เคลียร์กับภาพที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ นะครับนี่ก็คือ Crypto City 20 Day ROI and Nerf Policy นะครับ นั่นก็หมายถึงว่าในส่วนนี้เขาก็คำนวณนะครับว่าการ ROI ในระดับ 24 วันนะครับ แล้วก็นโยบายการ nerf นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ข้างบนนะครับก็จะบอกถึงในราคา box price นะครับ ก็คือราคาเปิดรถเครื่องบินปืนใหม่นั่นเองนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็ยังคงเป็น rate เดิมอยู่นะครับ CryPTO Car 550 CryptoPlane 500 แล้วก็ CryPTOCARS นะครับอยู่ที่ 250 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีการบอกถึง NFT Age นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีวงเล็บมาบอกว่าในส่วนนี้มันจะมีการรีเซ็ตนะครับ เมื่อมีการซื้อรถใหม่ใน Marketplace นะครับหรือในเต็นท์นะครับ และก็มีการฟิวชั่นนั่นเองนะครับ นั่นก็หมายถึงว่าอายุของรถเรือเครื่องบินไม่ใช่ไม่มีเรือนะฮะ อายุของรถเครื่องบินปืนนะครับ มันจะถูกรีเซ็ตนะครับ ให้กลับไปเป็นศูนย์นะครับ ก็ต่อเมื่อมีการซื้อรถจากเต็นท์นะครับ หรือมีการเอาไปฟิวชั่นนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็จะบอกมาให้นะครับว่า มากกว่าหรือ 20 วันมากกว่าหรือ 30 วัน แล้วก็ 40 วัน 50 วัน 60 วัน 70 วัน 80 วันนะครับ หรือมากกว่า 80 วันนะครับ อัตรารางวัลที่คุณจะได้เนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้า NFT Age นะครับหรืออายุรถเครื่องบินนะครับ มีอายุน้อยนะครับ ก็จะได้ค่าตัวเลขที่สูงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า NFT Age ของคุณเนี่ยมีอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ค่าตัวเลขนะครับน้อยลงนะครับในส่วนนี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าใครมีรถเก่าเนี่ยจะเจอปัญหาอย่างแน่นอนนะครับว่า ROI คุณจะต้องมีปัญหาแน่นอนนะครับ มันก็เหมือนกับว่าบังคับให้คุณเนี่ยเอารถไปขายนะครับ หรือเอารถคุณไปฟิวชั่นเพื่อรีเซ็ตค่าวันนี้นะครับให้มันกลับมาเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็เรียกว่านี่คือมาตรการทำลายรถเก่าในบ้านดีๆนี่เองนะครับ เก็บไว้นานก็ยิ่งทำให้คุณมีรายได้น้อยลงนะครับ ซึ่งมาตรการนี้จะทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเกมอย่างมากแน่นอนนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็จะต้องมีการทำลายรถหรือหมุนเวียนรถเมื่อมีอายุมากขึ้นนะครับ เรียกว่าจำนวนรถในเกมที่มีอยู่หลายแสนคันนะครับ มันจะทำให้เกมเกิดผลกระทบอย่างแน่นอนนะครับ แต่จะดีขึ้นหรือแย่ลงเดี๋ยวเราจะต้องมาคอยดูกันต่อไปนะครับ เอาละครับดูมาตรการต่างๆที่เพิ่งออกมาแล้วนะครับ เรามาดูราคาเหรียญกันดีกว่านะครับ และตอนนี้คุณก็อยู่กับราคาเหรียญ CCAR นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตั้งแต่มีการปล่อยถอนได้ 500 CCAR นะครับ ราคาก็ร่วงหนักลงมาเรื่อยๆเลยนะครับ แม้จะมีมาตรการขายพ่วงถือเหรียญ 3 เกมของ Crypto City ทั้งหมดแล้วนะครับ แต่ราคาก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีราคาขยับขึ้นมาบ้างนะครับ จาก 0.119 นะครับ 0.119 นะครับ ขึ้นมาเป็น 0.16 นะครับ ก็คือยังไม่พ้น 0.2 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะถูกขายลงมานะครับ ตามธรรมชาติของมันนะครับ ที่เมื่อเหรียญขึ้นไปเนี่ยก็จะมีคน ขายเหรียญรายวันออกมานะครับ ในส่วนนี้ และณเวลาที่ผมกำลังบันทึกอยู่นี้นะครับ ก็คือวันที่ 18 นะครับ ราคาเหรียญนะครับ ก็เริ่มขยับตัวขึ้นมานะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเกี่ยวกับในส่วนที่ทาง Dev เนี่ยมีการ ซื้อเหรียญกลับเข้าไปด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ราคาตอนนี้ก็เรียกว่าเริ่มจะแซงยอดเก่าที่มันทำเอาไว้นะครับที่ 0.16 แล้วนะครับราวๆนี้นะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะขึ้นไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับ แต่ถ้าดูจากแรงซื้อในตอนนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่ค่อยหนีกับในช่วงก่อนหน้านี้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือช่วงวันที่ 16 มกรานะครับ ในส่วนนี้ ก็คงจะต้องมาเอาใจช่วยกันต่อไปนะครับ แต่ส่วนหนึ่งนะครับผมก็เชื่อว่าถ้ามันขึ้นไปสูงเมื่อไหร่เนี่ยบรรดาคนที่มี เหรียญในระดับ 400-500 CCAR นะครับเขาก็คง ปล่อยออกมาแล้วก็ราคามันก็คงร่วงลงมาประมาณนี้นะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น ยกเว้นว่าทาง dev เนี่ยจะซื้อเหรียญกลับเข้าไปเยอะแล้วมีคนใหม่นะครับ แล้วก็มีการ reinvestment นะครับ หรือลงทุนจากคนเก่าที่จะไป เปิดกล่องรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หรือว่าจะโดนอัตราภาษีนั่นนู่นนี่นะครับ อัดกลับเข้าไปเยอะๆนะครับ ตรงนี้ก็ น่าจะทำให้ราคามันดีดกลับขึ้นมาได้เยอะอยู่นะครับในส่วนนี้ แต่ดูจากแท่งเทียนตอนนี้เหมือนแรงซื้อจะหมดแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ก็เราเอาใจช่วยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ เอาละครับก่อนจากกันไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคารถในเต็นท์มือ2กันหน่อยดีกว่าครับ นี่นะครับในหมวดของCommon และ Classic Car นะครับ ตอนนี้อยู่กันที่ประมาณ500 C Car ต้นๆแล้วนะครับ น่าจะเป็นเพราะนโยบายรถคันใหม่ป้ายแดงนะครับ ที่สามารถเปิดได้ถึง 20 กล่องนั่นเองนะครับ ทำให้เจ้าของรถต้องมาปล่อยรถในราคาที่ถูกลงนั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปดูราคาซูเปอร์คาร์นิดนึง เฮ้ยซูเปอร์คาร์เหลือ 600 C car ครับ โอ้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าลงมานานหรือยังนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็เพิ่งมาดูเหมือนกัน เอาละครับ ใครที่อยากมีซุปเปอร์คาร์ในราคาถูกนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกท่านน่าจะซื้อได้แล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ซื้อมาคุณก็จะโดน nerf ด้วยอายุรถนะครับ แล้วก็โดนเรื่องรถพังอีกนะครับ เอ้ย เศร้าแทน คุ้มหรือไม่ก็คงต้องคำนวณกันเอานะครับ เอาละครับ ไหนๆดูซุปเปอร์คาร์แล้วไปดู Legend เลยดีกว่าครับ Legend ยังคงอยู่ที่ประมาณ 1,100 นะฮะ ราคาเฉลี่ยนะครับประมาณ 1,100 นะครับ กลายเป็นว่าราคารถก็ลงมากันเกือบหมดเลยนะครับในส่วนนี้ สำหรับใครที่ไม่อยากเสี่ยงฟิวชั่นเนี่ยผมว่ามาซื้อในส่วนนี้เลยก็ได้นะ แต่ว่าคุณก็เสียค่าซ่อมเอา แต่มุมหนึ่งหลายคนที่ฟิวชั่นแล้วนะครับ แล้วได้เป็นแค่พวกซูเปอร์คาร์นะครับ ก็มาซื้อ rare car ในตอนนี้นะครับ ก็อาจจะน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ด้วยราคาขนาดนี้นะครับ เทียบกับที่คุณมิ้นรถ 2 กล่องนะครับ จะอยู่ที่ 550 ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ประมาณ 1,100 นะครับ ราวๆนี้ แต่ก็เสียค่าซ่อมเอา แต่ก็ไม่ต้องไปลุ้นว่าคุณจะได้มาเป็นซุปเปอร์คาร์นะครับ พออายุรถสูงขึ้นก็คงต้องมาลงขายในนี้ใหม่นะครับ อ้าว อะไรเนี่ย มีสายคามิโอชิของ CGM48 อยู่ในนี้ด้วยนะ โห สุดยอดอะ <laughs> รายได้จาก CryptoCars นี่เอาไปคามิโอชิอย่างเดียวเลยเปล่าเนี่ย คันนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็รอเงินจากการประมูล car workshop นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีก3เวิร์กช็อปนะครับ ก็จะครบหมดแล้วนะครับ อ๋อในส่วนของช็อปโตเกียวเนี่ยเห็นมีคนไทยหลายคนที่อยากจะประมูลด้วยเหมือนกันนะครับ ใครที่พลาดโอกาสเชียงรายไปนะครับ ก็ลองดูโตเกียวนะครับ ว่าเหมือนกับจะมีคนไทยเข้ามาร่วมประมูลเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ คนไทยชอบญี่ปุ่นนะฮะผมเชื่ออย่างนั้น เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับมาตรการทั้ง4นะครับในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะมาตรการสุดท้ายนะครับมาตรการทำลายรถหรือเครื่องบินเก่านั่นเองนะครับเพื่อที่ให้ผู้เล่นเก่านะครับเอาเงินเข้าไปหมุนเวียนในระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดกล่องใหม่นะครับหรือว่าการเอารถไปขายนะครับแล้วทางเกมนะครับก็จะได้เงินค่าธรรมเนียมค่าภาษีจากการขายรถขายนั่นนู่นนี่อะไรนั่นเองนะครับรวมถึงให้เราฟิวชั่นรถนะครับเพื่อให้จำนวนรถในเกมเนี่ยมันลดลงไปนั่นเองนะครับก็เรียกว่าตอนนี้มาตรการออกมารัวๆนะฮะออกมาจนเรียกว่า ผมทำคลิปยังทำไม่ค่อยจะทันเลย <laughs> สำหรับใครที่จะเข้าใหม่ช่วงนี้นะครับผมมองแล้วก็เรียกว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับข้อดีก็คือคุณจะได้ reward ที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับรถใหม่เครื่องบินใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่คุณก็จะต้องเก็บเหรียญให้ได้จำนวนมากนะครับถ้าคุณจะถอนนะครับต้องเก็บให้ได้จำนวนมากเพื่อที่จะถอนให้โดนอัตราภาษีที่น้อยที่สุดนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่จะเก็บให้ถึง400เหรียญขึ้นไปนะครับรวมถึงเมื่ออายุรถหรือเครื่องบินนะครับเยอะนะครับคุณก็ต้องทำการหมุนเวียนนะครับไม่ว่าจะเป็นการฟิวชั่นนะครับหรือการเอาไปขายใน Marketplace หรือเต็นท์มือ2นั่นเองนะครับซึ่งจากมาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยจากการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับผมเชื่อว่า มันน่าจะมีเงินเข้า pool ไปได้เยอะมากเลยนะครับเกมก็น่าจะอยู่ได้อีกยาวนะครับแต่น่าจะกระทบกับผู้เล่นนะครับว่า ROI นะครับน่าจะขยับออกไปประมาณหนึ่งเลยนะครับในส่วนนี้อาจจะต้องมานั่งคำนวณกันใหม่นะครับเพราะว่าสูตรที่เราเอามาคำนวณกันไว้ก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับเพราะมีการปรับไปหลายอย่างมากๆเลยนะครับก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังคิดจะเข้ามานะครับและผู้เล่นเก่าตอนนี้ ก็ต้องลองคำนวณ ROI กันใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จำนวนผู้เล่นในตอนนี้นะครับก็มีเพิ่มขึ้นนะครับส่วนจำนวนคาร์นะครับก็ขยับขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้นะครับก็เรียกว่าเป็นมาตรการที่ทาง dev เขาออกมาเพื่อที่จะทำให้เกมอยู่ได้ยาวขึ้นนะครับแต่ว่าแน่นอนครับมันกระทบกับผู้เล่นแน่นอนนะครับในส่วนนี้นะครับเอาละครับก็ขอจบคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมกันมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับและสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็รบกวนเข้าไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันได้นะครับมีข้อมูลเพียบเลยนะครับเอาละครับขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ